ฤดูกาล ปีนี้นะครับ ครับ ครับ ฤดูกาล การบันเทิงคุณความสุขนะครับพี่น้องครับ นะครับ เป็นเราที่ครับ วินาทีสุดท้ายนะครับหมอลำตอนนี้อยากเล่นให้พี่น้องได้เบิ่งอยากเล่นให้พี่น้องได้ฟ้อนหน้าฮ้านนะครับนำผลงานการแสดงมื้อนี้มาถวายพญาศรีสัตนคราชนะครับเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับลูกหลานทีมงานศิลปินผู้ไทยเพื่อเป็นสิริมงคลให้พี่น้องมาของการของงานมื้อนี้จะได้มีแต่ความสุขความเจริญคิดเงินจะได้เงินคิดทองให้ได้ทองพี่น้องเฮาร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจนขอตกขอไทยพี่น้องเฮาเป็นเศรษฐีรวยแบบบ่มีเหตุผลนำกันเบิดสุคนพี่น้องครับลูกหลานศิลปินผู้ไทยไปทำการแสดงสายก็ให้ปลอดฟ้าปลอดฝนบ่มีอุปสรรคเนาะพี่น้องครับเปิดฤดูกาลไปแล้วให้มีชื่อเสียงโด่งดังร่ำรวยไปเล่นทางใดให้พี่น้องฮักพี่น้องหลงพี่น้องนำจ้างงานสองร้อยห้าสิบคิวต่อฤดูกาลมือนี้นะครับถือว่าเอาผลงานการแสดงนะครับมากราบมาไหว้มาขอพรนะครับมาสักการะบูชาต่อองค์พญานาคนะครับองค์พญาศรีสัตนคราชมือนี้นะครับถือว่าเป็นวันมงคลนะครับพี่น้องนาหารก็คือกันพี่น้องครับงานบ่จบบ่ให้พี่น้องเมื่อเด้อพี่น้องครับในช่วงนี้นะครับอาจารย์นักดนตรีกำลังจะเตรียมความพร้อมนะครับทางด้านเครื่องเสียงนะครับเครื่องเสียง พร้อมแล้วนะครับตอนนี้นะครับรออาจารย์นักดนตรีเฮาเช็คความพร้อมเนาะพี่น้องครับบนเวทีเฮามีตั้งแต่ฝนพี่น้องครับถึงน้ำถึงไฟฟ้าเข้ากันแล้วจะเกิดอันตรายนะครับเราต้อง save เอาทั้งผู้เล่นพร้อมนะครับทั้งเวทีแล้วก็ save เอาอุปกรณ์ไฟฟ้านำนะครับขออนุญาตพี่น้องนะครับอีกสักครู่นะครับผมพี่น้องครับก็ให้เมื่อเด้อมื้อนี้อยู่นำกันจนฮอดวินาทีสุดท้ายพี่น้องครับ ศิลปินจากเมืองกาฬสินธุ์พี่น้องครับยี่สิบสองปียี่สิบสองฤดูกาลครับกับผลงานคุณภาพด้วยการนำของคุณพ่อดอกเตอร์วีรพงษ์วงศิลป์ครับเอางานโซ่ออกไปหาพี่น้องทั่วทั้งประเทศนะครับพี่น้องฮู้กันดีว่าหมอลำศิลปินผู้ไทยนะครับเน้นทางด้านโชว์วัฒนธรรมเมื่อนี้เอาโชว์วัฒนธรรมมาหาพี่น้องทางจังหวัดนครพนมมาด้วยความคิดหอดคิดถึงพี่น้องครับมาเห็นกันแล้วเมื่อนี้โดนๆเถื่อจึงได้มีโอกาสนำผลงานการแสดงมาหาพี่น้องก็ให้พี่น้องเข้าเมื่อเด้อพี่น้องครับ ช่วงนี้หลายๆวงนะครับปิดฤดูกาลสุ่มซ้อมเอาผลงานการแสดงออกมารับใส่พี่น้องนะครับหมอลำหลายวงหลายคณะเมืองกาฬสินธุ์นะครับลำทำนองกาเตียนก่อนที่พอวีรพงศ์นะครับก็เหลืออยู่บ่หลายวงพี่น้องครับส่วนมากจะเป็นหมอลำขอนแก่นนะครับหมอลำขอนแก่นก็จะมีหลายวงนะครับเปิดฤดูกาลในเดือนนี้ไปปลายเดือนก็มีหลายวงพี่น้องครับแต่ว่าศิลปินผู้ไทยเฮาเปิด วันที่หนึ่งตุลาคมนะครับเปิดฤดูกาลหลังจากนั้นก็จะออกเดินสายรับใส่พี่น้องนะครับความมวลความเสื่อเอาเอกลักษณ์วัฒนธรรมพี่น้องนครพนมหักแท่งหมอลำนะครับซอยการสืบสานศิลปะวัฒนธรรมให้หมอลำให้เสียงพิณเสียงแคนให้ศิลปินเมืองอีสานอยู่กับคนอีสานตับนานเท่านานพี่น้องครับขออนุญาตพี่น้องนะครับช่วงนี้นะครับขออนุญาตเช็คระบบนะครับ